วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานในพิธีเปิดกิจกรรมนิทรรศการแสดงผลงาน และเสวนาวิชาการศิลปวัฒนธรรมอีสาน และความเชื่อสู่การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ ภายใต้โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สืบสานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสาน โดยมีนางพิราภรณ์ พันมณี ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม กล่าวรายงาน โอกาสนี้นายกมลตราชู รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายสมศรีแสนทวีสุข รองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมในพิธีดังกล่าว ณ บริเวณชั้นสอง ศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ จังหวัดมหาสารคาม โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดโครงการศึกษาเชิงพื้นที่ และนำมาพัฒนาฟื้นฟูและต่อยอดด้านศิลปะ วัฒนธรรม ความเชื่อ วิถีชีวิต และเอกลักษณ์โดดเด่นของชุมชน โดยเริ่มในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ทำการศึกษาประวัติเมืองเตา อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย และชุมชนบัวมาศ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม นำไปสู่การสร้างสรรค์ท่ารำบวงสรวงสู่ชุมชนทั้งสองพื้นที่ และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้นำเอาวิถีชีวิต ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น มาพัฒนาเป็นกิจกรรมการบริการในชุมชน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยว มาสร้างงานสร้างอาชีพ โดยเชื่อมโยงทั้งมรดกวัฒนธรรม ผลิตภัณฑ์ชุมชน และกิจกรรมทางวัฒนธรรม ควบคู่ไปกับการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วน เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษา อนุรักษ์ ฟื้นฟู และบูรณะมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดมหาสารคาม โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การแสดงรำบวงสรวงบัวมาศ โดยนักศึกษาสาขาวิชานาฏศิลป์ และการละครมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จากการสร้างสรรค์ท่ารำในพิธีบวงสรวงปู่บัวมาศ รับชมวิดีทัศน์สรุปผลการดำเนินงานของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ในการส่งเสริมทำนุบำรุง และเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสาน ชุมชนบ้านเมืองเต่า และชุมชนบ้านบัวมาศ สู่การพัฒนาเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงาน สำนักศิลปะและวัฒนธรรมชุมชน บ้านเมืองเต่า และชุมชน บ้านบัวมาศ จากการบูรณาการการเรียนการสอน และงานวิจัยสู่การพัฒนาท้องถิ่น โดยการสืบสานด้านศิลปะและวัฒนธรรมชุมชน จากนั้นได้เสวนาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมอีสาน และความเชื่อ สู่การพัฒนาเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ โดยผู้ทรงคุณวุฒิด้านศิลปะวัฒนธรรม และการท่องเที่ยว และมอบของที่ระลึกผู้เข้าร่วมเสวนา โดยได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก